พวกเราชาวช่างยนต์ล้นเกียรติเกรียงไกร รักเราต่างพร้อมเพรียงไม่เคยละเลี่ยงงานใด เราหลอมรวมพลังเราสร้างความหวังอันสุขสดใส พ้องเราร่วมใจไม่เคยถอยไกลใฝ่ทำดี เครื่องยนต์สตาร์ทพันคำรามลั่นปัตตภี พวกเราเข้าควบคุมชุ่มชื่นด้วยความยินดี เราหลอมรวมจิตเรารวมใกล้ชิดแสนจะสุขสี เทคนิคนี้แสนดีเป็นฐานที่รวมพลัง ด้วยเกียรติเราช่างยนต์สมดังคำล่ำลือ รักเราต่างพร้อมใจถนอมชื่อไว้ให้ระบือ เราสร้างบารมีเราสร้างศักดิ์ศรีให้คนเชื่อถือ พ้องเราร่วมมือเพื่อสร้างชื่อทั่วแดนไทย เครื่องยนต์สตาร์ทพันคำรามลั่นปัตตภี พวกเราเข้าควบคุมชุ่มชื่นด้วยความยินดี เราหลอมรวมจิตเรารวมใกล้ชิดแสนจะสุขสี เทคนิคนี้แสนดีเป็นฐานที่รวมพลัง ด้วยเกียรติเราช่างยนต์สมดังคำล่ำลือ รักเราต่างพร้อมใจถนอมชื่อไว้ให้ระบือ เราสร้างบารมีเราสร้างศักดิ์ศรีให้คนเชื่อถือ พ้องเราร่วมมือเพื่อสร้างชื่อทั่วแดนไทย